สวย สวยแน่นอนนะคะ ค่ะก็เมื่อวานนะคะคุณหมอนะคะก็แนะนำเนาะให้เซญ่านะคะทำเกี่ยวกับการร่นหน้าผากลงมาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราปกติแล้วหน้าผากคนเรานะคะจะต้องกว้างประมาณ 5.5 นิ้วเท่านั้นแต่ว่าเมื่อวานพอคุณหมอเอาไม้บรรทัดอะมาทาบหน้าผากเราใช่ป่ะ ปรากฏว่ามัน7 นิ้วเราก็เลยบอกว่า เออร่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จปุ๊บเขาก็แนะนำให้ทุบโหนกแก้มด้วยแล้วก็ตัดกรามบวก V line นะคะแล้วก็จะมีการฉีดไขมันนะคะเติมเต็มร่องที่ลึกต่างๆของใบหน้าเรานะคะส่วนการเตรียมตัวในการมาทำศัลยกรรมแน่นอนว่าต้องเลิกเหล้านะคะหยุดเหล้าหยุดบุหรี่ก่อนนะคะวิตามินต่างๆก็ต้องหยุดพักไปก่อนสำหรับคนที่ทานวิตามินเยอะๆอะไรอย่างงี้เนาะเราก็สามารถขอคำปรึกษาได้นะคะจากทีมงานของ ID Hospital หรือว่าจริงๆแล้วในเว็บไซต์เขาอะค่ะก็จะมีเขียนเยอะแยะมากมายเลยว่าการเตรียมตัวจะต้องเตรียมยังไงมาบ้างพักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนสำคัญมากๆจริงๆแล้วมีความคิดว่าหลังการผ่าตัดเนี่ยเราต้องสวยขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะเราไว้วางใจให้ทางโรงพยาบาลดูแลเราเนาะชีวิตเรามันก็ต้องดีขึ้นตามไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะหรือว่าชีวิตส่วนตัวต่างๆนานาทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเรามองกระจกเนี่ยเราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในใบหน้าของตัวเราเองเนี่ยเซญ่าคือคิดว่าสิ่งที่มันให้พลังงานด้านบวกเราได้ในทุกๆเช้าในทุกๆวันนะคะก็คือเราสวยแล้ว
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะคุณหมอก็แนะนำว่าจะศัลยกรรมตรงไหนเหมาะกับตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เมื่อวานได้เข้าไปเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจร่างกายนะคะก็อาร์มี่ก็จะทำมีจมูกอะไรอย่างเงี้ยทุบโหนกทุบกรามนะคะเพื่อปรับรูปหน้าเพราะคุณหมอบอกว่ารูปหน้าเป็นคนแบบว่า รูปหน้าแบบจะดูแข็งมานิดนึงนะคะแล้วก็จมูกอะไรอย่างเงี้ยจมูกก็แบบจะดูทรงเหมือนผู้ชายไปหน่อยคุณหมอก็แนะนำอย่างดีอะค่ะการเตรียมตัวหาข้อมูลนะคะก็หามาจากที่ประเทศไทยแล้วก็คือแบบอยากได้จมูกทรงไหนทรงไหนคุณหมอก็จะแบบว่าให้ไปหารูปมาหาตัวอย่างมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราชอบแบบมีไอดอลเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงไปแนวทางไหนนะคะก็อยากให้มันแบบดูดีขึ้นค่ะดูสวยขึ้นนะคะก็เชื่อฝีมือคุณหมอที่โรงพยาบาลไอดีอยู่แล้วนะคะถ้าคิดว่าตัวเองสวยขึ้นแล้วดูดีชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะก็คงจะแบบมีงานเข้ามาเยอะกว่าเดิมนะคะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าเราก็ใช้หน้าตาในการที่จะทำมาหากินนะคะ
เจมมี่เองค่ะ เมื่อวานนะคะ หลังจากที่ปรึกษากับคุณหมอแล้วนะคะ ก็คุณหมอเนี่ยให้เราปรับโครงหน้าก็คืออย่างเวลาเจมถ่ายรูปอย่างเงี้ยเจมทำงานใช่ไหมคะหน้าเจมจะค่อนข้างเหมือนแบบเหลี่ยม คือมันจะไม่เรียวหรือว่าไม่มนเหมือนเอางี้เป็นพริตตี้ทั่วๆไปดีกว่า แต่ว่าเจมทำมาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับพริตตี้ทั่วไปนะ ซึ่งคุณหมอบอกแล้วว่าให้ทำแค่ เหมือนตัดตรงนี้นิดนึงให้มันดูแบบหน้าดูเรียวขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เวลาเจมถ่ายรูปแล้วไม่มั่นใจก็คือหน้าอก ซึ่งเจมเป็นคนไม่มีเลย แต่ก่อนนี่ก็จะแบบต้องดันเอาต้องพยายามเอาอะค่ะ แล้วก็อันนี้คุณหมอก็เลยใส่ เป็นทำศัลยกรรมหน้าอกให้ด้วยนะคะ เป็นใส่ประมาณ 300 ซีซี ซึ่งคุณหมอว่าทำมารับรองสวยแน่นอน เจมว่ามันคงทำให้เจมมั่นใจมากยิ่งขึ้นสำหรับการถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวา เพราะทุกทีเนี่ยถ้าเกิดสมมติใครที่ติดตามเจมนะคะ หรือว่าเห็นเจมถ่ายรูปบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นเจมถ่ายแต่ด้านขวา ไม่ค่อยจะเห็นเจมถ่ายด้านซ้ายเท่าไหร่ ซึ่งเจมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า หลังจากที่เจมทำเนี่ยแล้วหน้าเจมมันจะเป็นยังไง สำหรับใครที่ติดตามเจมเดี๋ยวรอดูเจมกันนะ
ก็คุณหมอได้มีการแนะนำค่ะว่า ให้มีการดูดไขมันค่ะ เรื่องของเรื่องคือตอนแรก puncha จะทำแบบเยอะมากแล้วคราวนี้คุณหมอก็บอกว่าแนะนำว่าทำพร้อมกันหลายๆอย่างมันไม่ได้นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้ว puncha เนี่ยเป็นคนที่แบบหน้าตรงช่วงเนี้ยมันเล็กอยู่แล้วก็ดูดแค่ไขมันตรงช่วงนี้พอค่ะ แล้วก็เน้นไปดูดไขมันตัวแทน เพราะว่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มีไขมันสะสมค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงจมูกนะคะ ก็คุณหมอแนะนำว่าจมูกเนี่ยเนื้อค่อนข้างน้อยมากค่ะ คุณหมอก็เลยจะใช้กระดูกอ่อนนะคะ หลังหูนะคะ มาช่วยนะคะ ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ ความสูงเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะได้มากน้อยเพียงไหนอยู่ที่เนื้อของ puncha เองนะคะ ก็อยากเห็นตัวเองเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยพอออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ก็คิดว่ายังไงมันต้องดีขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็เป็น ส่วนที่ดีของเราอยู่แล้วค่ะ รับรองว่าทุกคนต้องอึ้งแน่นอน ก็ต้องเปลี่ยนไปทางที่ดีด้วยค่ะ ได้รับโอกาสมากขึ้น อาจจะแบบ มีงานเยอะขึ้นอะไรต่างๆ พรุ่งนี้นะคะ puncha ก็จะผ่าตัดแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ puncha ด้วยนะคะ puncha ก็จะสู้เต็มที่ อย่าลืมติดตามดูกันว่า puncha จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ ติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย
ค่ะก็สวัสดีนะคะนุกค่ะ ndmikkiholic นะคะ ก็ทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นว่านุกนะคะเป็น beauty blogger สายเกาหลีนั่นเองค่ะ ก็เมื่อวานนะคะได้เข้าปรึกษาคุณหมอมาแล้วเนี่ยคุณหมอก็แนะนำเกี่ยวกับพวกโครงหน้านะคะ เพราะว่านุกเนี่ยค่อนข้างไม่มั่นใจในหน้าตรงนะคะ ก็คือบางทีที่แบบเราอัดคลิปแต่งหน้าอย่างเงี้ยหน้าตรงก็รู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มีตรงช่วง V line นะคะ แล้วก็โหนกแก้มจมูกแล้วก็ตาค่ะ ก็ทำใหม่หมดเลยค่ะ ปกตินะคะนุกก็ไม่ได้แบบว่าทานแอลกอฮอล์หรือว่าไปเที่ยวสูบบุหรี่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยอันนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหากับนุก แต่ว่าพวกวิตามินอาหารเสริมที่เราเคยทานมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะงดก่อน 2 อาทิตย์ก่อนผ่าตัดค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มันดูแบบว่าละมุนีขึ้น คืออยากหน้าดูแบบเด็กลงด้วยแล้วก็ดูหวานขึ้นนะคะ เพราะว่าปกติเราจะเป็นแบบหน้าหยิ่งๆอะไรคนจะกลัวน่ากลัวใช่ปะ ก็จะทำให้มันดูหวานขึ้นค่ะ ก็อาจจะเป็นผลดีกับหน้าที่การงานของนุกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่า งานของเราเนี่ยมันต้องใช้แบบว่าหน้าตาเป็นหลักนะ ก็อยากให้มันดีขึ้นไปอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เขาเรียกว่าโซนคาราสุกิวนะคะ เป็นถนนสายหลักของประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งทั้งคนไทยทั้งคนเกาหลีคนต่างประเทศมากมายหลายเชื้อชาตินะคะ ก็จะมาเดินเที่ยวที่นี่ มาเดินช้อปปิ้งที่นี่ถูกต้อง อันยอง